มนุสาเวสงเอตังภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมณเนนวาธรรมเนนวาเทเวนวามาเรนวาภาคุนาวาเกนะจิวาโลกัสเม ติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโม เตนะยาวะภามโลกาสัพโพอาภุคาชิมายันจะทัสสะสีโลกาโสโลเกปาตุระโหสิอติกังเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภะคะวาอุทานังอุทานโยติอิติตังอายสมโตโกทายัสสะอายะโกทานโยตเววนามัง อโหสิ ติ ต่อไปเป็นอนัตตลักขณสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยาวิหารติ